สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Z3 Gaming นะครับ EP ที่ 8 EP นี้จะเป็นการเล่าข่าวทั้ง 2 ข่าวนะครับ นั่นก็คือข่าวดี 1 ข่าวและข่าวร้าย 1 ข่าวนะครับ มาที่ข่าวร้ายกันก่อนนะครับ จริงๆแล้วเราได้บันทึกเทปนี้ไปแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นการเกี่ยวกับข่าวลือนะครับ แต่ตอนนี้ได้รับการ confirm แล้วครับว่าข่าวนี้จะเป็นข่าวจริงนะครับ และมีการระบุวันที่ชัดเจนนะครับ 1 ก็คือการ ปิด PlayStation Store นะครับของเครื่อง PS3 PSP และก็ PS Vita นะครับสำหรับ PS3 และ PSP ก็จะเป็นช่วง 2 กรกฎาคมนะครับ และ PS Vita ก็จะเป็นช่วง 27 สิงหาคมนี้นะครับ รายงานข่าวได้ระบุว่า ทั้ง 3 เครื่องนี้ก็จะ ปิดในช่วงซัมเมอร์ของทางฝรั่งแล้วก็คือวันที่ดังกล่าวนี้นะครับ โดยที่มีข้อสรุปแล้วว่าจะ สามารถที่จะดาวน์โหลดเกมผ่าน download list เกมที่ซื้อไว้แล้วได้นะครับ ส่วนค่า wallet ต่างๆที่ยังอยู่ก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้นะครับ โดยที่อาจจะต้องผ่านตัวเครื่อง PS4 หรือว่าแม้กระทั่งแอปพลิเคชันในมือถือนะครับ ซึ่งเป็นแอปของ PlayStation นั่นเอง ในส่วนของ PlayStation Plus ก็ยังสามารถที่จะสามารถดาวน์โหลดจาก download list นี้ได้เช่นกันนะครับ โดยที่ก็ยังสามารถเล่นได้ตามปกติ แต่ก็ยังต้องใช้ ในส่วนของสมาชิก PlayStation Plus เช่นกันนะครับ สำหรับข่าวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นการที่ว่า Sony อยากที่จะบีบบังคับให้เราไปอยู่ในช่วงของ Generation ใหม่ให้เร็วที่สุดนะครับ ก็คือ PS5 นั่นเอง โดยที่อาจจะมีการที่ว่า ไม่รู้เข้ากับสโลแกนหรือเปล่านะครับ ก็คือการที่แบบ Play has no limit นั่นเองนั่นคือสามารถที่จะ run ได้ทุกเกมได้ทุกยุคสมัยโดยใช้ PS5 นี้นะครับ โดยที่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะทำได้เช่นนั้นได้หรือเปล่านะครับ แต่ก็เป็นไปตามคาดนะครับ ซึ่ง PS3 ของเรานี้ก็ได้ผ่านมาแล้วถึง 2 Generation ก็คือ PS3 และ PS4 เนี่ย จริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นเครื่องเกมที่ยอดเยี่ยมมากนักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยัง port เกมให้กับ PS4 อย่างมากมายนะครับ เพราะว่า เกมของเครื่อง PS3 เนี่ย ถึงแม้เป็นที่ได้รับความนิยม แต่ก็ยังไม่ถือว่าประสบความสำเร็จด้านการตลาดมากเท่าที่ควรนะครับ ส่วนสำหรับ PSP นะครับ อย่างที่เราถ่ายคลิปไว้นั่นก็คือ ช็อปปิดไปตั้งนานแล้วนะครับ ไม่สามารถซื้อได้จากช็อปในเครื่องนะครับ แต่ยังสามารถซื้อผ่านช็อป ของ PS3 ได้นะครับ ดังในคลิปนะครับก็คือเราสามารถซื้อผ่าน ช็อป PlayStation 3 ได้นะครับ แล้วก็ให้ดาวน์โหลดลงที่เครื่องนะครับ ผ่าน download list นั่นเองสำหรับเครื่อง PS Vita นะครับ ก็ยังจะมีช็อปเป็นของตัวเอง โดยที่ เมื่อเรากดเลือก ซื้อเกมก็จะมีหน่วยราคาไทยขึ้นมานะครับ โดยจุดนี้ก็จะปิดในช่วงของวันที่ 27 สิงหาคมนี้นะครับ ก็ทั้ง 3 เครื่องก็จะถือว่าเป็นการลอยแพอย่างที่สิ้นสุดนะครับ ก่อนหน้านี้มีการอัปเดตซอฟต์แวร์มาบ้างนะครับ แต่ก็ ไม่ได้ช่วยเป็นการเพิ่มเติมแก้ไขประสิทธิภาพการทำงานมากกว่านะครับ เมื่อจบข่าวร้ายไปนี้เราก็จะมาพูดถึงข่าวดีกันบ้างนะครับ PlayStation ประกาศปล่อยเกมฟรีทั้งหมด 10 เกมนะครับสำหรับโครงการ Play at Home นะครับ Play at Home คืออะไร Play at Home ที่ผมทราบมานะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ 3 ของการปล่อยแล้วก็คือการสนับสนุนการเล่นเกมอยู่ที่บ้านของ PlayStation นะครับ ตัวนี้ก็จะปล่อยเกมมาตั้งแต่โควิดเริ่มเลยนะครับ ก็จะเป็น Uncharted นะครับ เกมที่ยอดฮิตยอดนิยม แล้วก็เกมที่ดีด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงที่ 2 ก็จะมี Ratchet & Clank นะครับ ส่วนครั้งนี้ก็จะเป็นเกมอินดี้นิดนึงนะครับ ปล่อยทั้งหมด 10 เกมนะครับ โดยที่จะเป็นเกมอินดี้อินดี้หรือเปล่า อินดี้เนาะ 5 เกมนะครับ แล้วก็ VR นะครับ 4 เกม แล้วก็ในช่วงเดือนเมษาก็จะปล่อย Horizon Zero Dawn แบบ Complete Edition เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังรอและยังไม่เคยเล่นตัว Horizon Zero Dawn เนี่ย ผมก็ขอแนะนำเลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อใน PC ก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Complete Edition เล่นใน PlayStation ได้อย่างสนุกสนานเหมือนกันนะครับสำหรับใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวของ2ข่าวนี้ก็ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับกับผมแล้วข่าวร้ายก็เป็นข่าวร้ายที่สุดนะครับสำหรับข่าวดีก็ถือว่าเป็นข่าวที่เสมอตัวยังไม่สามารถหักล้างข่าวร้ายนี้ไปได้นะครับสำหรับ EP ต่อไปจะเป็นเรื่องไหนโปรดติดตามรับชมต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ